สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของหมู่บ้านสินทวีท่าข้าม4นะครับผมอันนี้เป็นบ้านติดถนนเมนนะครับถนนประธานนะครับกว้างๆ8เมตรไปเลยนะครับ สภาพรีโนเวทแล้วนะครับบ้านในฝันเลยนะครับสวยงามทีเดียวนะครับไฟฟ้าประปาซ่อมหมดแล้วนะครับ3นอน2น้ำนะครับจอดรถสบายๆนะครับนี่แล้วก็จะมีส่วน ต่อเติมเดี๋ยวเราไปเดินรอบบ้านกันก่อนนะครับก็จะมี รั้วบังตาเรียบร้อยแล้วนะครับมีครัวนี่ครับทำครัวนอกไว้ให้นะครับครัวปูนไทยๆไปเลยนะครับเตาแก๊สนะครับซิงค์ใหญ่ๆไปเลยนะครับแล้วก็ระบบน้ำนะครับ เหมือนเดิมครับปกติผมต่อเป็น two way ให้นะครับผมไฟดับ ก็ยังมีน้ำใช้นะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่รอบบ้านนะครับเอาไว้สำหรับปลูกต้นไม้อะไรก็ได้นะครับไป เดี๋ยวตรงนี้เราไปกันเร็วๆเลยนะครับ พื้นที่รอบบ้านเหลือเยอะนะครับสำหรับใครอยากปลูกต้นไม้อะไรก็ได้นะครับ2 เมตรนะครับ ปลูกต้นไม้ปลูกกระถางพืชสวนครัวตามสบายเลยนะครับ รีสวยๆเลยนะครับนี่ครับบรรยากาศแบบเหมือนแบบอยู่บ้านตากอากาศเลยนะครับ ใครอยู่ทาวน์เฮาส์ตอนนี้อยากขยับมาอยู่บ้านเดี่ยวก็หลังนี้เลยครับราคาไม่แพงนะครับ ไปดูภายในกันนะครับตื่นเต้นนะฮะ เข้ามาก็จะเป็นโถงนะครับนี่โถงเลยแล้วก็จะมีพัดลมเพดานให้นะครับโถงสวยๆไว้รับแขกเลยนะครับตรงนี้ กว้างขวางนะครับคือเป็นห้องเป็นโซนนั่งเล่นได้ เป็นโต๊ะกินข้าวก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู กันส่วนตัวนี้ แต่เดิมจะเป็นครัวในนะครับแต่ว่าเราขยับไปอยู่ข้างนอกแล้วตรงนี้ก็เลยเป็นห้องเปล่าเพิ่มขึ้นมาได้ห้องหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นประตูออกครัวนะครับ อันนี้ห้องน้ำตรง ที่ใช้ร่วมกันนะครับ นี่ รีโนเวทไว้เสร็จหมดแล้วนะครับแล้วก็ มีเดินสาย น้ำอุ่นให้ทิ้งมาให้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นห้องเล็กหนึ่งห้องนะครับผม ส่วนตัวไปเลยนะครับก็แบ่งๆกันไปนะครับอันนี้เดินมาอีกห้องหนึ่งห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องเล็กกว่าอีกหน่อยแต่จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับอันนี้จะเป็น Master Bedroom นะครับห้องของคนจ่ายตังค์นะครับ นี่ครับผม สมัยนี้บ้าน2ชั้นอาจจะราคาสูงนิดนึงนะครับแต่นี้ถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวบ้านเดี่ยวชั้นเดียวก็ ราคากระเถิบจากทาวน์เฮาส์ขึ้นมาไม่เยอะนะฮะ เรียกว่าสำหรับคนอยากได้พื้นที่ราบเยอะๆนะครับแนะนำเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของห้องนอนใหญ่นะครับไปเราเข้าไปดูกันนะ สุขภัณฑ์ชิ้นเดียวนะครับนี่แล้วก็ ฝักบัวนะครับแล้วก็มี สายไฟน้ำอุ่นรอไว้แล้วนะครับ <coughs> นะฮะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยครับบ้านทำเลดีนะครับผมติดถนนอยู่บนถนนประธานของหมู่บ้านนะครับดังนั้นหน้าบ้านมันจะกว้างมากนะครับไม่ต้องไปกลัวอึดอัดแออัดนะครับขับรถไม่ต้องรอสวนกันนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับของดีมีน้อยนะครับช้าอดหมดนะครับผมสวัสดีครับ